Afternoon ค่ะ student คะสำหรับในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะวิชา Health Education Subject นะคะ ให้ student นะคะเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ 55 ค่ะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของฟันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องนะคะ การแปรงฟันให้สะอาดอย่างถูกวิธีนะคะอุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะ ก็เราก็ต้องเลือกอุปกรณ์นะคะ ในการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ1แปรงสีฟันนะคะ หัวแปรงนะคะ ต้องมีขนาดไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปนะคะ ให้เหมาะกับปากและฟันของตัวเองนะคะ ด้ามจับนะคะ ต้องยาวพอเหมาะแล้วก็จับถนัดมือนะคะ ขนแปรงนะคะ ควรจะเป็นแบบอ่อนนะคะ ไม่ควรแข็งจนเกินไปนะคะ ปลายมนเรียบนะคะ ส่วนยาสีฟันนะคะ เราสามารถเลือกรสและกลิ่นตามความชอบของเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ายาสีฟันนะคะ ที่เราเลือกนะคะ ต้องมีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ เพื่อช่วยในการป้องกันฟันผุนะคะพี่หัวใจเขาบอกว่านะคะ เราควรนะคะ เปลี่ยนแปรงสีฟันนะคะ ทุก 3-4 เดือนนะคะ เมื่อขนแปรงเริ่มบานนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าในแปรงสีฟันของเรานะคะ จะมีเชื้อโรคนะคะ สะสมจำนวนมากจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 56 นะคะ 56 นะคะ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ เราควรแปรงฟันนะคะ ทุกซี่นะคะ ทุกด้านนานประมาณ 2 นาทีขึ้นไปนะคะ ข้อ 1 นะคะ การแปรงฟันฟันที่อยู่ด้านบนนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1 วางแปรงหงายขึ้นนะคะ วางขนแปรงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะคะ เอียงแปรงเล็กน้อย 2 ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆนะคะ 3 ขยับแปรงเพื่อแปรงฟันซี่ต่อไปจนครบทุกซี่นะคะ อันนี้คือการแปรงฟันที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็คือให้วางแปรงหงายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 57 นะคะ การแปรงฟันล่างนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ 1 วางขนแปรงคว่ำลง วางขนแปรงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะคะ 2 ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆนะคะ 3 ขยับแปรงเพื่อแปรงฟันซี่ต่อไปจนครบทุกซี่นะคะเขาก็จะมีภาพให้เราดูนะคะว่าการแปรงฟันบนและฟันล่างนะคะ เราควรทำอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องได้จากภาพทั้งสองหน้าเลยนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 58 นะคะ จะเป็นข้อ 3 การแปรงฟันด้านบดเคี้ยวก็คือฟันกรามนะคะ ให้วางขนแปรงด้านบนของฟันนะคะ ที่เป็นฟันด้านบดเคี้ยวนะคะ ขยับแปรงถูไปมา 4-5 ครั้งนะคะทำทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ต่อไปข้อ 4 การแปรงลิ้นนะคะ ให้วางแปรงสีฟันที่บริเวณกลางลิ้นนะคะ ลากมาตามความยาวของปลายลิ้นเพียง 1-2 ครั้งนะคะ ก็จะมีภาพให้ดูนะคะว่าเราต้องแปรงลิ้นอย่างไรนะคะ ทำไมเราถึงต้องแปรงลิ้นคะ เพราะว่าในลิ้นนะคะมีตุ่มเล็กๆนะคะ ซึ่งเศษอาหารที่เรากินหรือว่าคราบเครื่องดื่มนะคะ สามารถไป หมักหมมนะคะ ตกค้างอยู่ในลิ้นทำให้เกิดกลิ่นปากได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรแปรงลิ้นเบาๆนะคะ หลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จนะคะ ต่อไปพี่หัวใจพูดอีกว่าหลังจากที่แปรงฟันเสร็จนะคะ ให้ล้างขนแปรงนะคะ ให้สะอาดนะคะ ด้วยน้ำสะอาดเพื่อ ล้างคราบยาสีฟัน แล้วก็เศษอาหารที่ติดอยู่ในแปรงสีฟันนะคะ หลังจากนั้นให้เราเก็บนะคะ แปรงสีฟันโดยวาง ให้ขนแปรงตั้งขึ้นนะคะ หรือแขวนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ หลังจากที่นะคะ ฟังและดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ก็ให้ช่วยนะคะ เขียนนะคะสรุปนะคะความรู้นะคะจากเรื่องการดูแลรักษาฟันนะคะที่ถูกต้องนะคะ ลงในสมุดนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ